สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ DIY by ช่างเน่นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำที่แขวนหมวกกันน็อกกับที่แขวนพวงกุญแจนะครับ อันนี้แหละไม้เราก็ซื้อมาแผ่นละ12 บาท เหล็กแล้วก็ได้มาจากร้านของเก่าครับ เส้นหนึ่ง30 บาท ก็มาเจาะ อันนี้ผมจะทำแบบไม่เหมือนใครนะครับ เจาะแล้วก็ เอาเหล็กตีเข้าไป แล้วก็ใส่กาว พ่นสีดำด้าน งานดิบๆ ตามสไตล์ นี่ครับ แล้วว่าใส่กาว กันมันหลุดนะ แต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราตีไปแน่นมากครับ เจาะพอดี แล้วก็เผาให้สวยงาม เล่นลายหน่อย แล้วก็พ่นแลกเกอร์ เคลือบเงาหน่อย นี่ก็จะประมาณนี้ดิบๆเลยครับ นี่ทำใช้เองที่บ้านครับ ง่ายๆสไตล์บายช่างเน่ ครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับ